นักแสดงหนุ่มคนนี้ใช้เงินค่าเล่าเรียนที่คุณปู่ให้มาไปเลี้ยงดูเพื่อนฝูงเพื่อให้พวกเขาเยินยอจริงๆแล้วเขาก็มีส่วนหลงตัวเองในพรสวรรค์ของตัวเองด้วยซ้ำหลังจากนั้นเขาก็รีบไปขับมอเตอร์ไซค์คันงามที่ได้มาจากเงินค่าเล่าเรียนที่คุณปู่ให้เช่นกันเพื่อไปจีบสาวสีหน้าดูรื่นเริงไม่เบาเลยนะเนี่ยนึกว่าที่เขาสามารถใช้เงินเป็นน้ำได้ขนาดนี้เป็นเพราะเขาเป็นหลานรักของคุณปู่แต่ไม่ใช่คุณปู่กำลังเป็นภัยคุกคามต่อความฝันในการเป็นนักแสดงของเขาคุณปู่ต้องการให้หลานชายคนเดียวของตนเรียนจบจากมหาวิทยาลัยปกติมาโดยตลอดดังนั้นเขาจึงออกคำสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้เข้าร่วมการแสดงใดๆเลยแต่แดวุงก็ไม่เคยเกรงกลัวเลยยังกล้าพาเพื่อนร่วมชั้นเรียนการแสดงไปร้านทำผมของครอบครัวเพื่อทำทรงผมฟรีอีกด้วยตอนนี้คุณปู่ก็มาถึงพร้อมกับความโกรธเกรี้ยวแต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของแดวุงไม่นานคุณปู่ก็ต้องยอมแพ้ใครจะไปคิดว่าเขาจะถูกตำรวจจับเพราะข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนดแล้วถูกนำตัวส่งสถานีตำรวจทันทีคุณปู่มาช่วยประกันตัวแต่จริงๆแล้วแผนของตำรวจก็มาจากคุณปู่นั่นเองยังคงรักหลานชายคนนี้อยู่มากคุณปู่จึงพาเขาไปแก้ไขผมหยิกคุณปู่จัดแต่งให้หล่อเหลาดู